วัสดีเด้อจ้า พ้อกันอีกแล้วค่ะกับเอื้อย Tutaphafan อาหารเช้าของวันนี้เนาะค่ะเนาะ ไข่ต้ม กับอันเนี้ยค่ะ พันเอิญสิเหลือบ้านเฮาอยู่ทางนี้พันเอิญบุสเคาต์ อ่ะ นี่ค่ะ อืม แฟนเอ้ยยังบ่ตื่นซ้ำมื้อนี้นอนตื่นสาย ปกติลงมาก่อนเอ้ยเพิ่นอ่านหนังสือพิมพ์เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้เพิ่น กาแฟเอ้ยต้มอาหารเช้าทำแล้วเพิ่น ยังบ่เห็นลงมาสงสัยอาบน้ำอยู่ค่ะ เอ้ยเพิ่นฉีดอันยาเบาหวานเอ้ยก็เลยต้องกินก่อนเนาะค่ะเนาะ ก็ค่อยๆกินไปเนาะค่ะ รินกาแฟก่อนเด้อค่ะเนาะ อ๋อน่าลงมาแล้วอะ จะกินโต้กาแฟเนาะค่ะเนาะจนพัน เคยกินนำพร้อมกันว่างั้นเถอะปะ กินเช้านี้ค่ะ แซ่บๆง่ายๆเนาะค่ะเนาะ เออ Tutaphafan ขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเด้อพ้อกันคลิปต่อไปค่ะ เพื่อมีความสุขกันทุกบ้านทุกคนเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะ